สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าองค์ประกอบของการคอร์รัปชัน ท่านผู้ชมครับ ทุกครั้งเมื่อมีการพูดถึงการคอร์รัปชัน คนก็มักจะพุ่งเป้าไปที่นักการเมืองเป็นหลัก ไม่ได้พูดถึงข้าราชการประจำเท่าใดนัก ยิ่งพ่อค้านักธุรกิจยิ่งแล้วใหญ่ แทบจะไม่มีใครพูดถึงเลย มีหนำซ้ำวันดีคืนดี พ่อค้านักธุรกิจก็รวมกลุ่มกัน แล้วแถลงเป็นฉากฉากว่านักการเมือง คอร์รัปชันกันหนัก และหนักขึ้นเรื่อยๆ จนเวลานี้พูดกันว่างบประมาณแผ่นดินที่ใช้ในแต่ละโครงการ ได้ถูกนักการเมืองชักหัวคิวไปถึงร้อยละ 30-40 ท่านผู้ชมครับ ผมไม่รู้หรอกว่ามีการชักหัวคิวกันถึงร้อยละ 30-40 จริงหรือไม่ แต่ที่แน่ๆองค์ประกอบของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชันนั้น ไม่ได้มีแต่เฉพาะนักการเมือง หรือข้าราชการประจำเท่านั้น แต่มีพ่อค้านักธุรกิจ หรือแม้แต่ในธนาคารด้วย แต่บุคคลประเภทหลังดูเหมือนมีภูมิคุ้มกันพิเศษคอยปกป้องไม่ให้มีใครเอาไปตีแผ่ว่า แท้ที่จริง ก็โกงไม่น้อยไปกว่านักการเมืองหรือข้าราชการประจำ บางทีอาจจะมากกว่าเสียด้วยซ้ำ แต่ถ้าว่าแนบเนียนกว่า และที่สำคัญมีแพะที่จะคอยโยนบาปให้ นั่นก็คือข้าราชการประจำและนักการเมือง ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อพูดถึงนักการเมือง ก็มักจะเจาะจงชี้ไปที่สส และรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน เพราะมีข้ออ้างว่าต้องเอาเงินไปซื้อเสียงเลือกตั้ง แต่ที่นักการเมืองที่มาจากการแต่งตั้ง หลังการรัฐประหารกลับไม่พูดถึง นับเป็นเรื่องแปลกที่สสรัฐมนตรีหรือแม้แต่นายกรัฐมนตรี ถูกตีตราประทับว่าเป็นนักการเมืองอย่างเต็มปากเต็มคำ แต่ที่นายกรัฐมนตรีสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ สมาชิกวุฒิสภาประเภทสรรหา ที่มาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหาร กลับไม่ถูกเรียกว่าเป็นนักการเมือง ทั้งที่คนเหล่านั้นอาจจะโกงมากกว่าสสรัฐมนตรีหรือนักการเมืองทั่วไปด้วยซ้ำไป ต่างกันแต่เพียงว่านักการเมืองที่มาจากการแต่งตั้ง ไม่ถูกตรวจสอบ แต่นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง ถูกตรวจสอบจนเกินกว่าพิกัดที่ควรจะเป็น พูดไปทำไมมีพ่อค้านักธุรกิจ หรือแม้แต่ในธนาคารที่มั่งคั่งร่ำรวยมาจากการหลบเลี่ยงภาษี หัวประมูล ฉ้อโกงประชาชนในรูปแบบต่างๆ ตัดไม้ทำลายป่าและทำลายสิ่งแวดล้อม ค้าของทุจริตผิดกฎหมายประเภทของเถื่อน หรือยาเสพติด อาจจะใช้เงินซื้อตัวข้าราชการประจำระดับสูง ในขณะเดียวกันก็คบค้ากับนักการเมืองด้วย เพราะนั่นเป็นวิถีคอร์รัปชันที่ครบวงจร ข้าราชการประจำกับนักธุรกิจ ซึ่งเป็น buddy กันในเชิงธุรกิจการค้าที่หลบเลี่ยงภาษีและกฎหมายอยู่เป็นประจำนั้น มักจะนิยมชมชอบนักการเมืองที่มาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหารมากกว่า เพราะส่วนใหญ่เคยเป็นข้าราชการประจำระดับสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บัญชาการเหล่าทัพต่างๆ และในทหารที่อยู่ในคณะรัฐประหาร ซึ่งมักจะมีอำนาจเต็มที่จะอนุมัติโครงการระดับหลายๆพันล้านหรือเป็นหมื่นล้าน บางครั้งถึงกับมีตัวแทนซึ่งเป็นลูกจ้างระดับบริหารของบริษัทยักษ์ใหญ่ ได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีด้วยซ้ำไป ถามว่านั่นไม่ใช่การคอร์รัปชันหรือ การที่ประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่มีส่วนต่าง ระหว่างอัตราดอกเบี้ยเงินกู้กับดอกเบี้ยเงินฝาก เกือบจะห่างที่สุดในโลกนั้น ถามว่านั่นไม่ใช่เป็นเพราะการคอร์รัปชันหรือ และการคอร์รัปชันที่ว่านั้นเป็นได้กับนักการเมืองและข้าราชการประจำเท่านั้นหรือ การที่บุคคลระดับประธานองคมนตรี ได้รับแต่งตั้งเป็นประธานที่ปรึกษาของธนาคารยักษ์ใหญ่ และธนาคารแห่งนั้นก็ปล่อยกู้ให้กับศิลปินคนโปรด เอาไปถลุงในธุรกิจบันเทิงเป็นเงินถึง500 ล้านบาท จนกลายเป็นหนี้สูญไป ถามว่าถ้าเป็นเรื่องจริง นั่นไม่ใช่การคอร์รัปชันหรือ และถามว่าการคอร์รัปชันที่ว่านั้น มีนักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยไหม การที่บุคคลระดับองคมนตรีได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีหลังการรัฐประหาร และภายหลังพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ก็ได้รับแต่งตั้งกลับไปเป็นองคมนตรี และการที่องคมนตรีคนนั้นไปปลูกบ้านใหญ่โตอยู่บนภูเขา ซึ่งอยู่ในเขตป่าสงวน ถามว่านั่นเป็นการคอร์รัปชันไหม และถามว่านั่นมีนักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยไหม สรุปก็คือ ถ้าจะพูดถึงการคอร์รัปชันแล้วต้องพูดให้ครบองค์ประกอบ ซึ่งได้แก่นักการเมือง ข้าราชการประจำ และพ่อค้านักธุรกิจ และถ้าจะพูดถึงเหตุผลที่ทำให้ประเทศไทยไม่สามารถป้องกันและกำจัดการคอร์รัปชันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งที่ได้รณรงค์ป่าวประกาศและโฆษณาชวนเชื่อกันอย่างอึกทึกครึกโครมนั้น ที่ถูกแล้วต้องโทษทั้งนักการเมืองข้าราชการประจำ และพ่อค้านักธุรกิจด้วย เพราะแต่ละฝ่ายใน3ฝ่ายที่ว่านั้น ไม่ได้ถือเป็นผู้เสียหายจากการคอร์รัปชันเลย หากแต่เป็นทั้งตัวการและผู้ที่รับประโยชน์จากการคอร์รัปชันเต็มๆแต่คนที่เป็นผู้เสียหายที่แท้จริง คือประชาชนผู้เสียภาษีและเป็นผู้บริโภคส่วนใหญ่ที่สุดของประเทศต่างหาก ท่านผู้ชมครับ การที่พ่อค้านักธุรกิจนักการเมืองและข้าราชการประจำ หรือแม้แต่องค์กรอิสระและฝ่ายตุลาการ ออกมาจัดสัมมนาแถลงข่าวและชี้หน้าด่าคนอื่น หรือบางครั้งก็ด่ากันเองนั้น ก็เป็นเพียงการแสดงละครหลอกประชาชนไปวันๆเท่านั้นเอง ไม่มีผลทำให้การคอร์รัปชันลดลงไปหรอกครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าองค์ประกอบของการคอร์รัปชันก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ